สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
แฟนเพลงแฟนหมอลำครับผมพี่น้องทุกทุกสถานที่ที่ให้ความรักความเมตตาจากหมอลำใจเกินร้อยยืนหยัดมาได้แปดปีแปดฤดูกาลสร้างสรรค์ผลงานเพลงฝากมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงไปพบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัย
สวัสดีครับ ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาในจ้า โอ้ อีสาน เขาเรียกคนงานอีสานจังคอย เหตุงานจากบ้านไกลเล็กนั่งสิบล้อเหือไหลใจลอยเมื่อยบ่น้อยโอ้ หนุ่มอีสาน คือทอดลา ในแฟนก็ไกลบ่อยู่ติดบ้าน เหตุนาก็บ่มีเงินต้องเดินทางหาเหตุงานจากหม่องอีสานเหตุงานเรื่อยไป เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดีครับ
สวัสดีค่ะ สิให้น้องรอกี่ปีน้อสิมาหา บอนปู่นางทองเจ้าขา บังไฟนาคา หายอวยของ น้องกสิทาวันออกพรรษาคืนลอยกระทง ผิดหวังแต่ยังมั่นคงยังซื่อตรงต่อคำสัญญา
ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณเสียงตบมือแล้วก็รอยยิ้มมันสดใสนะครับพี่น้องทุกๆท่านที่สละเวลาแล้วก็จกเงินในกระเป๋ามาสนับสนุนมาอุดหนุนหมอลำใจเกินร้อยส่งหมอลำกลับบ้านนะครับไปเอาบุญบังไฟมานี่เป็นคอนเสิร์ตนะครับในวันสุดท้ายนะครับสำหรับ on tour รอบนี้โดยรับประแดงโปรโมชั่นครับขอบพระคุณเจ้าของสถานที่พร้อมวันนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตพิเศษนะครับมารอบนี้แอนอรดีได้มาขึ้นห้างสองมือเมื่อวานแล้วก็มื้อนี้ ของเฮาอยู่ฟิวเจอร์รังสิตครับ
ค่ะตลาดกินซ่าสถานที่แห่งนี้แอนอรดีมาทุกเดือน
ครับ
มาทุกเดือนเมื่อกี้กับหัวตามาวันแรงงาน
โอ้แสดงว่าเป็นมองหากินเจ้าด้วยนี่
มองหากินข่อยได้เด็ เจ้าได้มาโดนโดนเทือนั่นเลย
โดนโดนเธอจังได้มากสิแล้ว
เห็นมองพี่น้องข่อยแล้วมาเขามาข้างในได้ผุนแล้วอยู่ข้างนอกพี่นะ พี่น้องข่อยไหม
โอ้ยไปยืนอย่างอยู่พุ่นเนาะ ซื้อบัตรเดอร์พี่น้องทั้งนอกขึ้นขึ้นต้นไม้แล้วก็นี่
อย่ามายืนทารถ อย่ามายืนทารถเด้ออยู่หัน
ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับมื่อนี้ด้วยความมาความผูกพันพี่น้องคงสิบเบาอย่างหลายเนาะอยู่ในหัวใจของทุกๆคนนะครับเดี๋ยวก็สิปิดฤดูกาลกันแล้วมื่อนี้อยากให้พี่น้องมีความสุขหลายที่สุดเก็บเอาข้อมูลซืนโฮเซลนาฮานนาเวทีเติมกำลังใจกันและกันมื่อนี้กับหมอลำใจเกินร้อยขอเสียงคนมักเตยเลยจ้า
จ้า ค่ะ แม่นค่ะ โอ้คือหมานแท้ ป้าดจุกไก่ ป้าด
มีการเอามาอ้างเฮาอีก โอ้ยนักดนตรีเสียงอีสานเลย
เอา พ่อแม่ใจกันร้อยตี
สมพ่อกระเจ้าไล่หนีเนาะ
โอ้ยสิบ่หาหัวคิ้วตี และอายบ่สมเด้อสารต่อ คนคอยก็ตามสร้าง เออต้อยนี่เด้อสิขอเป็นแค่กลาง ของขอไอได้ ไป และคนที่หักกันบ่ได้ เขามีไหมมันเจ็บนาย เหมือนนักตายแล้วทุ่งเป็น ผู้บ่าวฉัน สั่งทำได้ บอกผู้ใด บนเทียงน้อย
ซื้อต้อยบอก
เออ เออ
สรุปแล้วซื้อต้อยบอก
คือต้อย มาอยู่กรุงเทพก็เลยเอิญก็เลยเปลี่ยนชื่อแอน
ขอบพระคุณข่าวสามสีจากช่องสามนะครับแล้วก็ไทยรัฐทีวีด้วย
มักอีหลีบอกมีคนมองว่าแต่ป่าเมียมาก็ยังดีของอายใจแข็งเป็นบ่ลอสิเอาบ่กันบ่ อายใจให้ทำตาม ป่าเมียมาแล้วอย่ารอสาเป้าป่าเมียมา เถิดเด้อ อาย
ไหนวันนี้ใครโสดยกมือสูงๆได้ไหมจ๊ะ เนี่ยส่วนมากหน้าเวทีวันนี้จะลอยสามีมาเที่ยว แล้วก็ชอบบอกว่าตัวเองโสด โอ้ย ลืมหัวสิ เต้นไหม เต้นไปด้วยกันนะครับ
แต่งตัวมาแม่หุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาแม่หุ่นปานดาราโคสิก็หุ่นมาโชว์คือคักแน่นอนสั่งบ่อยากอายตอนโตนำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนโตนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแค่นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายหุ่นใส่แบบสบายแล้วบ่ได้ตามมาพอผมเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะผมเสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พวกคนรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ ละนา ลืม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 หัวสิลืมลืมลืมหัวสิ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 หัว จะเป็นหลายเวอร์ชัน อ้าว แต่งตัวมาแต่หุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาแต่หุ่นปานดาราโคสิมาหุ่นมาโชว์คือคักแน่นอนสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสี ค่ะคือเป็นหายแค่นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายแล้วเปิดหน้าต่างฟ้าพอคงเสียงนอน้องให้แล้วอยากหัวดอกคงเสียงนอน้องให้แล้วอยากหัวดอกโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวเสียงลืมหัวเสียงโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ โอ้ละนะลืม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 หัวสิลืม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 หัวสิลืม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 หัวสิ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 หัว วัยรุ่นส่งเสียงหน่อยจ้า โอ้ยรุ่นไหนเนี่ยอยู่ข้างหน้า
รุ่นเกษียณ
เสียคนเหลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา นี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
เมียเช่าจ๋า
โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามามาควงดังนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้อยู่กิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเลือกไปน้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านบอยมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียคนเหลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา นี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ
มีเหตุผลนะ
ยอดความลำบากข้าวปลามันแพงไป เอ๊ะจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่ มันเลือกไม่ได้นะพี่
สรุปเนี่ยจะให้เช่าหรือว่าขาดตัว สรุปแล้วจะให้เช่าหรือว่าขาดตัวครับ
เช่าน่าจะคุ้มกว่า
เช่าแทนกันเลย
เอาเช่านั่นแหละดีแล้ว
ไป
เสียคนเลิกกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา นี่มีแต่นั่งเขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป ขันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่จะเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงไว้สิเฮ็ดจังได้พ่อแม่คนขาย เสียงคนเลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา นี่มีแต่ตังเขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป
เมียเช่าเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะ
นี่ไงแดนเซอร์นี่ไงเมียเช่า
เช่าไปยัง
เอา เมื่อวานค่ะเนี่ย
ปี ปีหนึ่งในว่างกี่วันเมียเช่า เน้นหรือว่าเต็มทุกวันเลย
เต็มทุกวัน คิ้วหลายก็ไม่พัชรีอีก
มันมีเจ้าส่วนห้างมีเจ้าค่ะ
เอาเรียนเอาเรียน
เดี๋ยวถามเอาดีๆถามอีกครั้งหนึ่ง
อะไร
สรุปแล้วเช่าหรือว่าขาดตัวเนี่ย
ขาดตัวค่ะ
นึกว่าเซาก็สิเซาแพงแท้ คอยขายหน้ามาเหมือนสารคามเลยด้วยนี่
อย่าวางสันนังสี่เถอะเจ้าให้คอยมามือนั่นยี่สิบเก้าเมษายนน่ะมันเบิดตั้งแต่สามมือที่แล้วแล้ว
นะ มันไปกับอย่างวะ
นี่ เอากันนี่กระไรนี่เด้
ครับหลากหลายผลงานเพลงครับโบยจะเป็นหมอลำเนาะจริงๆแล้วนะครับเรามาในรูปแบบหมอลำก็
จ้า ค่ะ
อยากห้องเพลงหมอลำให้พี่น้องได้ฟอนได้มวนกันนะฮะนาเวทีปลายฤดูกาลที่แปดของหมอลำใจเกินร้อยนี้อีกบอกกี่งานก็สิปิดวงกันแล้ว
ปิดฤดูกาลมาที่
ครับ ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับมหาสารคามพี่น้องไปตุ่มไปโฮมกันนะฮะแล้วก็เตรียมตัวเปิดวงลางานไว้ด้วยนะฮะจองโรงแรมไว้ด้วยเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ
ค่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้มือเราติ
นะ นะ
ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดคะ
เลื่อนแล้ววันที่วันที่
นี่ไม่ไม่นี่แหละค่อยก็เพิ่งรู้นี่แหละ
เออ
ไม่วันที่ยี่สิบแปดเรามีงานจ้างอยู่อุบลเพิ่งรู้
ฮะ อ๋อพลาดแล้ว เปิดตั้งแต่กันยาไปเลย
จะเปิดวงสองวันนะครับมีวงแอนอรดีด้วยแล้วกับวงหมอลำใจเกินร้อย
จ้า ฮะ เสื้อผ้าอีกแล้ว
เซิร์ฟ
โอเค เอาก็หูพ่อมือเจ้าเลยล่ะ เจ้าเป็นหัวหน้าเนาะ
อีกหนึ่งผลงานเพลงพิเศษครับที่บอยศิริชัยได้มีโอกาสห้องครับแอนอรดีเป็นเครือแรกโดยบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับจันท่านจันท่าครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ย
การ
กัน
ใครปรบมือขอให้สมหวังในความรักขอให้เจอรักที่ดีนะครับ
หอมเลยหอมเลย
โอ๊ยไม่อยากอายแค่จนได้ลูกโอ้ยแห้งแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ให้หยังกล้องไทยทรงรถเตียงไทยตาผู้เจ้าหอมนี่
ถ้าละคนมันก็จะว่าโอ้ยสูตรเถาโอ้ยแห้งเลยนี่สิไม่มีอารมณ์อยู่เนาะ
โอ้ยแต่เถ่าคนนี้เขาเจ้าก็เซิ่งกัน
ฝากไปด้วยนะครับกับผลงานการแสดงวันนี้ครับทั้งสามร้อยชีวิตมา
ใช่ค่ะ
ฝากชีวิตไปกับพี่กับน้องและก็มีอีกสองชีวิตนะฮะอยู่ที่บ้านน้องเพชรน้องพลอยใส่ผู้ใดเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี เพชรพลอยยกมือสูงๆแน่ มา
โอ้โห อ๋อ พี่ก็มาให้กำลังใจด้วย
ครับ
ผลละป้าป้าแม่จ้าอยู่น้ำบ้านผลละค่ะ มือนี้เพิ่นไปสารคาม
ครับ
จ้า
ครับก็ขอให้มีความสุขมากมายนะครับการแสดงมือนี้ของเฮาเวลายาวนะครับสลับสับเปลี่ยนกับศิลปินหลายๆคนมามอบความสุขให้กับพี่กับน้องและก็ฝากไว้ด้วยนะครับศิลปินพระเอกนางเอกปีนี้มีหมอลำหน่อยอยากมาฝากเนี่ยฝากโตกับพี่น้องครับเสียงปรบมือต้อนรับน้องกาฟิลและน้องไมโก้ใจเกินร้อยจ้า
ค่ะ จ้า